ใครกันแน่ที่มีปัญหาโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์เมื่อท่านมอบหมายงานให้ใครดำเนินการก็ตามแล้วเขาไม่สามารถเติมเต็มความต้องการของท่านได้ ท่านควรหลีกเลี่ยงคำถามประเด็นนี้เด็ดขาด ทำไมจึงมาสาย ทำไมไม่ทำตามแผน ทำไมผลงานครั้งนี้ไม่ดีเลย ถ้าถามคำถามประโยคเหล่านี้ จะทำให้เขาวนเวียนอยู่ในอ่าง และไม่สามารถหาคำตอบที่ดีให้คุณได้เลย คุณกำลังสื่อสารว่า เขาเป็นคนผิด แต่ถ้าเกิดบอกว่า อะไรทำให้คุณมาสาย อะไรที่ทำให้คุณไม่ทำตามแผน อะไรที่ทำให้ผลงานออกมาไม่ดีเลย เนี่ยครับ จะเป็นคำถามที่มีคำตอบและคำตอบอย่างกระชับด้วย และที่สำคัญก็คือว่ามันไม่เป็นการสื่อว่าคุณกำลังโยนความผิดให้เขา แต่ว่าเรากำลังจะหาจุดอ่อนจุดด้อยไปด้วยกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเป็นเทคนิคง่ายๆในการใช้ชีวิตและในการสื่อสาร เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ